สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวง คลิปและนอกคลิปนี้เราก็จะมาส่องจิตส่องใจ ของคนที่เกลียดคุณแล้วก็อิจฉาคุณ ภายในใจภายในความคิดความรู้สึกของเขา เขาอยากจะเห็นชีวิตของคุณเป็นอย่างไรนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน ส่งผ่านพลังงาน อนุญาตให้เราเปิดดวงชะตาด้วยการกด subscribe แล้วก็ไลค์แชร์ อคอเรียสราศีกุมธาตุลม ซันคนเกิดวันอาทิตย์ธาตุไฟ เอิร์ธธาตุดินพฤษภกับมังกร Saturn คนเกิดวันเสาร์ธาตุไฟ เนปจูนธาตุดิน พฤษภกับมังกร เมอร์คิวรีคนที่เกิดวันพุธธาตุน้ำ วีนัสราศีพฤษภราศีตุลยูเรนัสธาตุลมมิถุนกุม ตัวเลขวันที่เกิดที่เกี่ยวข้องกับคุณนะคะมี สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด สิบสาม สิบห้า สิบหก ยี่สิบหก สิบเก้า แล้วก็ ยี่สิบ นะคะ ไม่มีลัคนาไม่มีราศีไม่เป็นไร เพราะเราใช้พลังงานของไพ่ตรวจสอบกันนะคะ ชีวิตจริงๆของคุณนะคะ ที่คนที่เกลียดคุณแล้วก็อิจฉาคุณเขามองมาเนี่ย เขาเห็นอะไรในชีวิตของคุณแล้วเขารู้สึกเกลียด อิจฉาแล้วก็ไม่ชอบนะคะพลังงานของคุณชีวิตจริงๆของคุณนะ สิ่งที่คนที่เกลียดคุณแล้วก็อิจฉาคุณเขาเห็นนะคะ ไพ่พระพิฆเนศ ไพ่แห่งความศรัทธา ไพ่แห่งความเชื่อมั่นในสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุณงามความดีสิ่งดีงาม คุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องคุ้มครองดูแลคุณอยู่นะคะ และเขาก็ทำอะไรคุณไม่ได้ และตัวของเขาก็ต้องการที่อยากจะฉุดชีวิตของคุณ ไม่ให้เจริญก้าวหน้าไปมากกว่านี้นะคะ เขาน่าที่จะหมกมุ่นกับเรื่องราวของคุณนะคะ แล้วก็คิดเรื่องราวของคุณตลอดเวลากลัวแต่ว่าไม่อยากจะให้คุณประสบความสำเร็จนะคะ และพลังงานของคนที่เกลียดคุณแล้วก็อิจฉาคุณก็เหมือนมองว่าตัวของเขาเนี่ยน่าที่จะประสบพบเจอปัญหาเรื่องราวที่เหมือนกับว่าคิดร้ายทำร้ายคุณแล้วเขาก็เจอเองอะนะคะ เจอผลกรรมสะท้อนย้อนกลับ เขาเห็นชีวิตของคุณเนี่ยทั้งๆที่เหมือนกับว่าไม่ได้ดูร่ำรวย ไม่ได้ประสบความสำเร็จอะไรไปมากนัก แต่คุณกลับเป็นคนที่มีความสุขนะมากๆกับชีวิตของตัวเอง และเขาก็เห็นว่าเวลาที่คุณประสบพบเจอปัญหา คุณก็ยังมีนะคะ คนที่รักคุณอยู่เคียงข้าง นะ แล้วเขาก็รู้สึกแบบ เออ มันทำอะไรคุณไม่ได้อะไรเงี้ย ตัวของคุณน่าที่จะเป็นคนที่ได้รับโอกาส นะคะ อ่า หรือว่าได้รับการคัดเลือก หรือว่ามีชื่อเสียงที่มันโดดเด่นมากกว่าเขานะ เขาก็อยากจะได้รับโอกาสแบบนั้นบ้าง และตัวของเขานะ อาจจะเคยทำร้ายจิตใจคุณด้วย นะคะ เคยทำให้คุณแบบเจ็บช้ำน้ำใจ แต่คุณก็ไม่ได้สนใจว่าชีวิตอดีตของคุณจะเป็นยังไงนะคะ เขาไม่รู้จริงๆ เขาเดาทางคุณไม่ออก เขาคิดไม่ออกเลยว่าตัวของคุณเนี่ยนะกำลังจะคิดจะทำอะไรอยู่ และนะคะ ตัวของเขาเนี่ย เหมือนกับอยู่ในกรงอะ อยู่ในความมืดมน อยู่ในความสับสน อยู่ในความเครียด นะคะ ที่ไม่สามารถที่จะ เอ่อ เอาตัวเองเนี่ยนะคะ มาแข่งขันกับคุณได้นะ พลังงานของคนที่เหมือนกับว่าคือ ไม่สามารถที่จะมีความสุขได้นะ ด้วยความรู้ความสามารถของตัวเอง และคิดแต่กลัวว่าคุณน่ะจะก้าวหน้าไปกว่าเขาประสบความสำเร็จมากกว่าเขา นี่คือสิ่งที่เขาคิดนะคะ ก็มัวแต่เอาเวลา มาคิดเรื่องของคุณน่ะนะ ก็เลยทำให้ตัวเองเสียเวลานะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า พลังงานของคนที่เกลียดคุณแล้วก็อิจฉาคุณ จริงๆแล้ว เขาอยากจะเห็นชีวิตของคุณเป็นอย่างไรประสบพบเจอเรื่องอะไร นะคะ ก่อนอื่นเราก็ต้องมาดูก่อนว่าชีวิตของเขาเป็นยังไง ชีวิตของคนที่อิจฉา เกลียดคุณนะคะ ไม่ชอบคุณเนี่ย ตอนนี้เวลานี้ชีวิตของเขาเป็นอย่างไร ตอนนี้เวลานี้ชีวิตของคนที่เกลียดคุณอิจฉาคุณเป็นยังไง The Empress นะคะ สมบูรณ์แบบ ก็อาจจะแต่งงานหรือว่ามีครอบครัวแล้ว แต่เขาเนี่ย The Hangman เป็นคนที่เหมือนกับว่าจริงๆแล้ว ไม่จำเป็นเลยนะที่จะต้องเครียดหรือว่าคิดมากคิดเยอะ เพราะเขามีทุกอย่างนะคะ และพลังงานของเขาเหมือนอยากจะกลับมา ทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง นะคะ เป็นพลังงานของการที่แบบอยากจะกลับมาขอโทษ อยากจะกลับมาคืนดี อยากจะกลับมาเป็นเพื่อน เป็นแฟน เป็น เอ่อ คนที่สนิทกับคุณ แต่รู้สึกว่าตัวของคุณเนี่ยน่าที่จะตั้งดาบ แล้ว หรือว่าไม่ได้สนใจเขาแล้ว นะคะ พลังงานของเขาเนี่ยก็พยายามที่จะใช้ชีวิตให้มีความสุขนะ แต่รู้สึกว่าสิ่งที่เขามีนะคะ สิ่งที่เขาได้หรือว่าโอกาสที่เขาเหมือนกับ มีนะคะ เขากลับไม่พอพอใจแล้วก็ไม่มีความสุข ไม่ยินดีกับสิ่งที่ตัวองตัวเองมี แล้วก็สิ่งที่ตัวเองนะคะ ประสบความสำเร็จประมาณเนี้ยนะคะ มันเหมือนกับว่า เขาอะไม่ต้องการให้คุณ มีสิ่งดีๆในชีวิตเลย แม้แต่นิดเดียว ไม่อยากจะให้คุณมีความสุขนะคะ เนี่ยเขาต้องการที่แบบจะทำอะไรบางสิ่งบางอย่างนะ ผู้คนที่เข้าหาคุณหรือว่าคนที่อยู่ใกล้คุณหรือว่าคนที่คุณมอบความรักนะคะ สนิทด้วยหรือว่าชื่นชมคุณเนี่ย เขาไม่ได้ต้องการให้คุณมีความสุขนะคะ หรือว่าไม่ต้องการให้ผู้คนมาชื่นชมคุณ นะ อยากจะให้คุณแบบเหน็ดเหนื่อย อยากจะให้คุณลำบาก อยากจะให้คุณมีปัญหานะคะ เออ แล้วเขาประมาณที่แบบว่าเหมือนนั่งดู อยากจะให้คุณทุกข์ทรมาน นะคะ ในสิ่งที่ คุณนะใช้ชีวิตอยู่ณตอนนี้เวลานี้ ซึ่งมันเหมือนกับว่าคือ ขอขยายหน่อย The Moon เห็นไหม เขาไม่มีความสุขนะคะ ชีวิตของเขาเนี่ย เอ่อ เหมือนกับว่า ถ้าหากตอนนี้เวลานี้สังคม เพื่อนนะคะ ที่เขามีเนี่ย มันเหมือนกับ มีแต่เพื่อนที่ทำงานนะคะ หรือว่าพูดคุยกันแบบไม่ได้มีความสุขอะนะคะ เป็นพลังงานของการที่เหมือนกับว่าใช้ชีวิต เหมือน เรียกว่าเหน็ดเหนื่อย เมื่อย นะคะ แล้วก็เหมือนกับว่าสวมหน้ากาก เป็นพลังงานของคนที่เหมือนกับ ต้องเจอสภาวะสังคมกดดันนะ ทำงานแต่ละวันเครียดนะคะ แล้วก็ไม่มีความสุขอะนะคะ เป็นพลังงานของเขาที่เหมือนกับว่าแม้เขาจะมีครอบครัว แม้เขาจะมีผู้คนเพื่อนสังคม แต่รู้สึกว่าณตอนนี้เวลานี้ คนที่เกลียดคุณอิจฉาคุณเนี่ย เหมือนเขาอยู่กับความเครียดนะคะ เหมือนเขาอยู่กับการที่อยากจะให้คุณไม่มีความสุขนะคะ เออ มันอยู่ที่สภาวะจิตใจความคิดความรู้สึกเนาะ เหมือนกับว่าเวลาเห็นคนอื่นประสบความสำเร็จ เห็นคนอื่นมีความสุขเนี่ย คือตัวเองอะ ไม่มีความสุขนะคะ เรามาดูซิว่าสิ่งที่เขาต้องการจริงๆแล้ว เขาคนที่เกลียดคุณอิจฉาคุณเนี่ย เขาอยากจะให้ชีวิตของคุณเป็นยังไงนะคะ ถ้าคุณกับเขาเคยเป็นภรรยาเคยเป็นสามี เคยเป็นคนรักกัน เคยเป็นเพื่อนกันนะคะ ทั้งๆที่เขาก็มีทุกสิ่งทุกอย่าง นะคะ เหมือน The Empress อะนะ เหมือนเป็นคนจิตใจดี เหมือนเป็นคนมี เอ่อ ความสุขนะ มีทรัพย์สินเงินทองนะคะ มีทุกสิ่งทุกอย่างเพียบพร้อมเทียบเท่ากันกับคุณ หรือว่าอาจจะมากกว่าคุณ แต่เขากลับไม่มีความสุขนะคะ จริงๆแล้วเขาอยากจะให้ชีวิตของคุณเป็นยังไง แรนดอมนะคะ The Tower พังเลยเหรอ เห็นภายนอกนะคะ นั่งเป็น The Empress นะคะ นั่งจิตใจดีมีเมตตาพูดดี แต่ต้องการให้ชีวิตของคุณพัง แต่ต้องการให้ชีวิตของคุณเจอเจอกับอุปสรรค เจอปัญหา เจอการแข่งขันนะคะ ในเรื่องของธุรกิจการงาน เจอแต่คนที่เกลียดคุณอะ เจอแต่คนที่เหมือนกับว่าเข้ามาแข่งขันกับคุณนะคะ ไม่อยากจะเห็นชีวิตของคุณมีความสุขนะคะ เป็นพลังงานของคนที่เหมือนกับว่า คือไม่ต้องการให้คุณมีคนที่รักคุณสนับสนุนคุณช่วยเหลือคุณอารมณ์เนี้ย เขาถึงจะมีความสุขนะ มันเป็นพลังงานของคนที่แบบ เฮ้ย มันต้องจงเกลียดจงชังอะไรกันขนาดนั้นเลยเหรอ นะ ที่แบบว่าอยากจะให้ธุรกิจการงาน อยากจะให้ชีวิตของคุณพัง ไม่อยากจะให้ชีวิตของคุณมีใครเลย อยู่รอย อยู่รอบๆตัว ไม่อยากจะให้มีเพื่อน ไม่อยากจะให้มีสังคมที่ดีสนับสนุนคุณ เขาถึงจะมีความสุขนะคะ ดูสิ นะ ไพ่แบบว่า เออ อยากจะให้คุณพัง ไม่อยากจะให้คุณมีเพื่อน มีสังคม อยากจะให้คุณอยู่คนเดียวนะคะ แล้วก็อยากจะให้ทุกคนเกลียดคุณนะคะ เขาถึงจะมีความสุขนะคะ สิ่งที่เขาอยากเห็นนะ คนที่เกลียดคุณ เขายืนมองชีวิตของคุณอยู่ไกลๆ The Hangman The Sun นะคะ เหมือนกับว่าตัวของคุณเนี่ยมีความสุขอ่ะ เขาดูภายนอกแล้วมันมีความสุข แล้วทำให้เขามีความทุกข์ เขาเสียใจกับอดีตนะ ถ้าในกรณีที่เป็นแฟนเก่าสามีเก่าคนรักเก่า เขารู้สึกว่าตัวของคุณ เวลาที่คุณอยู่คนเดียว เวลาที่คุณทำงาน เวลาที่คุณเหมือนกับว่าทำธุรกิจการงาน ใช้ชีวิตเนี่ย ทำไมคุณแบบมีความสุขได้ เก่ง เอาตัวรอดได้นะคะ แล้วคุณก็ไม่ได้มีเขาอยู่ตรงนั้น แต่คุณก็แบบทำได้อารมณ์เนี่ย เออ ทำไมคุณทำได้ ในความรู้สึกของเขานะคะ เออ ทำไมทำได้คนเดียว เก่งคนเดียว ประสบความสำเร็จคนเดียวนะคะ เขาก็เลยเศร้า ไม่มีความสุข และเขาเครียดวิตกกังวลใจนะคะ ที่ตัวของคุณนั้นไม่ได้ต้องการเขาแล้ว ไม่ได้เหมือนกับแสดงออกความรู้สึกใดๆกับเขาแล้ว ทั้งๆที่เขานะคะ เหมือนกับว่าอะชีวิตของเขาที่หลังจากที่เลือกที่จะไม่อยู่กับคุณ เลือกที่จะไม่สานสัมพันธ์กับคุณหรือแม้กระทั่ง เขาอาจจะทำอะไรบางสิ่งบางอย่างให้คุณเหมือนกับมีการเปลี่ยนแปลงในชีวิตนะคะ บางคนบางท่านก็เจอพลังงานของคนที่เหมือนกับว่าอยากจะกลั่นแกล้งคุณนะในด้านของการกระทำคำพูดแล้วก็จิตใจ แต่ตัวของคุณนั้นเป็นคนที่มีความอดทน นะเป็นคนที่เหมือนกับว่าเจอสถานการณ์เจอเหตุการณ์ความทุกข์ นะคะมามากมายสามารถบริหารจัดการได้ นิ่งเฉยได้นะคะมีความเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ มีความรักความสันโดษ นะคะ บางคนก็อยู่ได้โดยที่ไม่ต้องมีสังคมเพื่อนฝูง แต่คุณก็มีความสุขได้ทำมาหากินได้ จึงทำให้คนคนนี้เครียดคิดมากคิดเยอะ เพราะว่าการที่เขาทำทุกสิ่งทุกอย่างไปเนี่ย คือเขาเหน็ดเหนื่อยเขาเหมือนกับลงทุนทำอะไรบางอย่างไปกับคุณแล้วรู้สึกว่า มันไม่ได้ส่งผลกระทบต่อชีวิตจิตใจของคุณเลย แม้แต่นิดเดียว กลับทำให้คุณนะคะ ไปได้ดีกว่าสิ่งที่เขาคาดคิดไว้นะคะ และ พลังงานของคนคนนี้ก็จะเป็นพลังงานของคนที่เหมือนกับว่า เกลียดคุณไม่ชอบคุณนะคะ เกลียดเพราะว่าคุณประสบความสำเร็จ เกลียดเพราะว่าคุณมีชื่อเสียง เกลียดเพราะว่าคุณโชคดี คุณร่ำรวย เกลียดเพราะว่าคุณอาจจะเปลี่ยนแปลงนะคะ ได้รับโอกาสดีๆนะคะ มีเงินมีทองมีอาชีพการงานที่เหมาะสมนะคะ ในขณะที่เขาลำบากมีปัญหาในเรื่องการเงิน ตอนนี้เวลานี้ชีวิตของเขา สิ่งที่เขาเลือก นะคะ งานที่เขาเลือกนะคะ แล้วก็ความสัมพันธ์ที่เขาเลือก ไม่มีความสุข นะคะ ชีวิตลำบากมีแต่ปัญหาการเงินในขณะที่คุณเป็น King of Pentacles เป็น The Star เป็นคนที่มีชื่อเสียงและความสำเร็จ ชีวิตของคุณพัฒนาไปในทิศทางที่ดีขึ้น ส่วนชีวิตของเขานะคะ ต้องระหกระเหินเร่ร่อนนะคะ เหมือนกับว่ามีสภาวะปัญหาการเงินและหนี้สินนะคะ มันเหมือนมันเป็นคนละมุมคนละด้านกันอะนะคะ ก็เลยทำให้เขารู้สึกเกลียดคุณแล้วก็อิจฉาคุณไม่ชอบคุณ พลังงานของคนที่จบความสัมพันธ์จากคุณไป พลังงานของคนที่มีในเรื่องของการที่ สิ่งที่เขาเลือกอะนะคะ ความสัมพันธ์ที่เขาเลือกคนที่เขาเลือก แล้วทำให้ชีวิตของเขาไม่มีความสุขนะคะ เขาอะ เหมือนกับยืนมองชีวิตของคุณประสบความสำเร็จนะ มีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต อ่า เขาคิดว่าตัวของคุณเนี่ยอยู่ตัวคนเดียวไม่มีใคร แต่กลับ ประสบความสำเร็จและมีความสุขได้ในขณะที่เขา ตั้งแต่เลือกความสัมพันธ์ใหม่นะคะ เลือกไปมีชีวิตใหม่ เลือกไปเริ่มต้นใหม่ ชีวิตของเขามีแต่ปัญหา นะคะ เขาก็พยายามที่จะเหมือนกับว่า เออ ยอมรับความจริงนะ ยอมรับในสิ่งที่เขาเลือกนะคะ แต่รู้สึกว่า ณ ตอนนี้เวลานี้นะคะ มันเริ่มไม่ไหวแล้ว มันเริ่มมีปัญหานะคะ การเงินการงาน มันเริ่มจะอยู่ไม่ได้นะ ทำให้เขาสับสนว่า เฮ้ย ทำไมชีวิตของเขาเป็นอย่างเงี้ยนะ เขาคิดว่าเขาเลือกคนถูกแล้วนะ เขาคิดว่าเขาเลือกสิ่งที่มันถูกแล้วนะ เขาเลือกทำในสิ่งที่มันเหมาะสมแล้วนะ อะไรเงี้ย แต่ทำไมชีวิตของเขาถึงย่ำแย่กว่าชีวิตของคุณนะคะ คือในสิ่งที่เขาเลือก ไม่ว่าจะเป็นงาน ไม่ว่าจะเป็นคน หรือว่าความสัมพันธ์ใดๆก็ตาม ชีวิตของเขามีปัญหากับบุคคลรอบข้าง สังคมรอบข้างนะคะ และสิ่งที่เขาอยากจะเห็นชีวิตของคุณนะคะ เขาอยากจะเห็นว่าคุณเนี่ย เหมือนมี ในเรื่องของ อ่า ไม่อยากจะให้คุณ มีในเรื่องของความเจริญก้าวหน้าในชีวิตนะคะ เป็นคนที่เหมือนกับไม่มีเป้าหมายอ่ะ ไม่อยากจะให้มีมีจุดหมายปลายทาง ไม่อยากจะให้มีโอกาสดีๆ ความสำเร็จนะคะ ไม่อยากจะให้คุณเหมือนกับว่ามีอะไรที่มันมั่นคง อาชีพการงานอะไรเงี้ยนะ อยากจะให้คุณเหมือนกับว่าไม่โดดเด่น อยากจะให้คุณอยู่เบื้องหลัง อยากจะให้คุณเหมือนกับว่าไม่มีใครสนับสนุน นะคะ หรือว่าไม่อยากจะให้ธุรกิจการงานของคุณที่คุณทำเนี่ยทำให้คุณร่ำรวยประสบความสำเร็จ นะ คือแบบเขาจะไม่มีความสุขเลย ถ้าหากคุณ เหมือนกับ มีในเรื่องของชื่อเสียงนะคะ มีในเรื่องของการที่แบบมีคนมาชื่นชมคุณ หรือว่าเขาจะไม่มีความสุขเลย ถ้าหากคุณเนี่ยเป็นคนที่ร่ำรวย นะคะ หรือว่าเหมือนกับว่ามีผลงานหรือว่าชื่อเสียงออกมาอารมณ์เนี้ย อารมณ์ที่เหมือนกับไม่อยากจะเห็นคุณขยัน ไม่อยากจะเห็นคุณเก่ง ไม่อยากจะเห็นคนมาชื่นชมคุณนะคะ อยากจะให้คุณแบบเอออยู่ในมุมมืดอยู่ในถ้ำอยู่ในอะไรที่มันเหมือนกับว่าคือ The High Priestess เนี่ยเป็นพลังงานของคนที่แบบเอออยู่ในเงามืดก็ได้นะคะ อยู่ในความมืดมัวของชีวิตของเขา เหมือนเขาตอนนี้ที่เขาแอบแอบดูนะคะ แอบดูชีวิตของคุณนะคะ และสิ่งที่เขาอยากเห็น คือ มันไม่ได้เห็นนี่สิ กับการที่เขาส่องดูชีวิตของคุณผ่านช่องทางโซเชียล แล้วเห็นคุณประสบความสำเร็จ และสิ่งที่คุณเพียรพยายามทำเนี่ย มันทำให้คุณนะมีชื่อเสียงประสบความสำเร็จมากๆ และทำให้ตัวของคุณเนี่ย เออ เรียกว่า เหมือนไม่ไม่สนใจอ่ะ ไม่สนใจ การกระทำคำพูดของเขาเลย พฤติกรรมคำพูดของเขาเลย ทั้งๆที่เขาน่าที่จะมีการพยายามพูด พยายามทำ ทำให้คุณรู้สึกเหมือนด้อยค่าคุณอะ เดวิลเจ็ดถ้วยอะ คือเขาทำหลายอย่างมากเลยนะ กับการที่แบบ ถ้าหากว่าคุณทำงานโซเชียล เขาอาจจะเป็นคนที่สร้างนะคะ แอคเคาท์หลุมมาคอมเมนต์ ทำร้ายคุณนะคะ พูดบั่นทอนจิตใจคุณว่าดูถูกคุณเหยียดหยามคุณ หรือแม้กระทั่งนะคะ พย- พยายามที่จะส่ง ส่งกระแสจิต พลังงานนะคะ มาทำให้คุณเครียดวิตกกังวลใจ นะ นี่คือพลังงานของเขานะ เขาทำหลายอย่างมากเลย กับการที่อยากจะให้ชีวิตของคุณพัง นะคะ เพราะว่าเขาไม่มีความสุขที่เห็นชีวิตของคุณโดดเด่นนะ คุณประสบความสำเร็จ คุณมีชื่อเสียงผ่านช่องทางโซเชียลนะ คนที่เกลียดคุณอิจฉาคุณเนี่ย และสิ่งที่เขาจะทำ มันเป็นการที่แบบเหมือนเขาอยากจะพูด อยากจะติดต่อสื่อสารมาหาคุณ แล้วก็ขอความช่วยเหลือจากคุณนะคะ มันเป็นเหมือนกับว่าคืออาจจะเสแสร้งแกล้งทำดีพูดดีกับคุณน่ะ หวังที่จะเป็นเพื่อน หวังที่จะเป็นคนที่แบบสนิทกับคุณ แล้วก็ให้คุณรักแล้วก็เมตตาเขาประมาณเนี้ย มันเป็นพลังงานของคนที่อยากจะกลับเข้ามาในชีวิตของคุณ เป็นเพื่อนก็ได้นะ เป็นคนรู้จักนะคะ เป็นคนที่เหมือนกับคุณเนี่ย เอ่อ ให้ความสำคัญในชีวิตของเขานะ ประมาณนี้คืออยากจะเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของคุณนะ เป็นพลังงานของเพื่อนเก่านะ แฟนเก่า คนรักเก่า คนคุยเก่านะ ซึ่งตัวเขาเนี่ยหวังคาดหวัง คาดหวังให้คุณเนี่ย เออ รับเขาเข้าไปอยู่ในชีวิตนะคะ ประมาณนี้เลย มันเป็นพลังงานของคนที่เหมือนกับว่า เออ ไม่อยากจะโดดเดี่ยวเดียวดาย ไม่อยากจะเป็นเหมือนกับอากาศธาตุที่คุณอาจจะมองไม่เห็นแล้วนะคะ พลังงานของคนที่เกลียดคุณอิจฉาคุณเนี่ย แต่รู้สึกว่ายังไงยังไงนะคะ เขาก็ยังมีความรู้สึกที่แบบเหมือนอยากมีคุณอยู่ในชีวิต แต่เขาทำอะไรไม่ได้ อาจจะมีในเรื่องของการที่อยากจะเป็นเพื่อนก็ได้ อยากจะเป็นคนที่แบบทำอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ ให้คุณรับรู้ถึงพลังงานของเขาว่า เออ ครั้งหนึ่งคุณกับเขาเคยรู้จักกันนะ ครั้งหนึ่งคุณกับเขาเคยเป็นเพื่อน เคยเป็นคนรักกันนะ ครั้งหนึ่งคุณกับเขาเนี่ยนะคะ เออ เคยพูดจาดีๆ ทำดีต่อกันนะ แต่ตอนนี้เวลานี้เขาไม่สามารถที่จะอยู่ในชีวิตของคุณได้อีกแล้วนะคะ พลังงานของคนที่เกลียดคุณอิจฉาคุณนะคะ มันก็อาจจะเป็นเหมือนกับเรื่องราวอดีตที่คุณอาจจะเคยให้ความสำคัญเขา อาจจะเคยรู้จักกับเขา แต่ตอนนี้นะ คุณอาจจะเหนือกว่า คุณอาจจะประสบความสำเร็จแล้ว หรือว่าคุณอาจจะไม่ได้สนใจสิ่งเหล่านั้นแล้วนะ ไม่ ไม่ได้อยากจะมีเพื่อนหรือว่ามีใครที่แบบมาเติมเต็มความสุขให้กับตัวเอง เพราะว่าคุณสามารถเติมเต็มตัวเองได้แล้วนะคะ นี่คือพลังงานคนที่เกลียดคุณแล้วก็อิจฉาคุณนะ แต่เขาทำอะไรไม่ได้หรอก เหมือนกับว่าคอยนั่งดูคุณชื่นชมคุณ แล้วก็เหมือนกับอยากเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของคุณ แต่ทำอะไรมากกว่านี้ไม่ได้นะคะ แต่ยังไงซะเขาก็มีในเรื่องของความคิดความรู้สึกที่แบบไม่ได้อยากจะทำอะไรไปมากกว่านี้นะ เพียงแค่ถ้าหากว่าคุณชีวิตของคุณไม่ประสบความสำเร็จมากกว่าเขานะคะ เขาอาจจะเหมือนกับกล้าพอที่จะกลับเข้ามาในชีวิตของคุณก็ได้ มันเป็นพลังงานของคนที่อาจจะเคยดูถูกคุณหรือว่าปฏิเสธคุณอะนะคะ ฟังเพื่อเป็นไกด์นำทางเป็นแนวทาง ขอบคุณทุกการติดตามค่ะ